สวัสดีค่ะ วันนี้โป๊เลิกเร็วนะคะ 5:50 เร็ว <laughs> ปกติ 6:30 เพราะว่าต้องคุยกับครูตอนเย็นนะคะ แต่วันนี้ครูเขามีธุระเขาเลิก 5 โมงแล้วก็ ทำงานกันต่อ แต่ว่าเขาฝากให้คุณครูอีกท่านหนึ่งมาดู ก็คือคุณครูที่เป็นที่ปรึกษาโป๊เองนะคะ เป็น chairman ตอนนี้นะ ฝนลงเม็ด ลมพัดหนาวหนาวหนาวมากเลยอะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ จะให้ดูนะว่าแต่งตัวมา เตรียมพร้อม นี่ หนาวหนาวหิวด้วยอ่ะ ดีนะมีเสบียงมา นี่นะคะ นี่มีเสบียงมานะคะ วันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลยอุ้ยฝนมันจะตกอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวโป๊ต้องรีบขับรถกลับบ้านดีกว่านะคะ รถจอดอยู่นี่ นี่คือรถของเรา ดีนะฝนไม่ค่อยตกหนัก เพราะตอนกลางวันตกหนักนะ เดินลำบาก โอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ดอกไม้ไม่ว่ากลิ่นหอม